คุณอภิรมย์
พระเฉลย อยู่ตรงนี้นานแล้วเหรอคะ
เห็นตั้งแต่คุณเดินเข้ามาแล้วค่ะ
แล้วทำไมไม่ทักล่ะคะ
ก็มัวแต่ดีใจที่คุณมาสิคะ คุณสบายดีนะคะ
ค่ะสบายดีค่ะ
คุณเอ็นที่ไหนอะ คุณอ้นกับคุณอุ ก็เอ็นค่ะเห็นท่องหนังสือกันใหญ่เลย
เรียนที่ม.สุโขทัยค่ะ
อืม
จะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยค่ะ
โถ ทำไมล่ะคะ คุณไม่มีเงินเหรอคะเอาที่ดิฉันก่อนได้นะคะ คุณท่านให้ไว้ยังไม่ได้ใช้เลยสักบาทนึง
โถป้าเฉลยใจดีจังเลย ขอบคุณนะคะ
อุ้ย ดิฉันลืมไปค่ะคุณคุณย่าคุณรวยขอโทษนะคะบังอาจมากเลยค่ะ ขอโทษค่ะ
หนูมาหาน้าสวยค่ะ อยู่หรือเปล่าคะ
คุณพ่อ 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 ไป ไม่ใจไกลเลยอ่ะ บอกว่าคุณพ่อจะมาไม่เห็นมาสักทีออกไปออกไป
น้าสวยคะ คุณตาเสียไปแล้วนะคะ
ไม่จริง คุณพ่อยังไม่ตาย คุณพ่อแค่ไปทำงาน แล้วก็กลับมาแล้ว ใช่ไหมหลอยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ป้าเฉลยต้องบอกค่ะ น้าสวย คุณตาเสียแล้วนะคะ ไม่กลับมาแล้วค่ะ
มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วง พร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝันอยากให้เหมือนนิทานที่ฟัง แค่ให้ฉันได้เจอเขาสักครั้ง